พบพระพักตร์ผ่านพระคำ ช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้ใช้กับพระเจ้า วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ความสำเร็จต้องใช้ความพยายาม พระธรรมยอห์นบทที่สิบ ข้อที่สิบ กล่าวไว้ว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่า และทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาอย่างง่ายดาย หรือไม่มีอุปสรรค สำหรับทุกคน ความสำเร็จเป็นผลมาจากการทำงานอย่างหนักด้วยความอดทน การเสียสละ และความมุ่งมั่น แต่ในฐานะลูกของพระเจ้า วิธีเดียวที่คุณจะล้มเหลวได้ คือคุณยอมแพ้ คุณสามารถประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องภายในครอบครัว และเรื่องอื่นๆที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ ซึ่งคุณจะสำเร็จได้ คุณต้องแสวงหาแผนการของพระเจ้า และทำในทุกสิ่งที่คุณทำได้ แต่ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องใช้ความพยายาม และในขณะที่คุณกำลังทำตามแผนการของพระเจ้า ศัตรูจะพยายามขัดขวางคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้ที่จะก้าวไปข้างหน้าในความแข็งแกร่งของพระเจ้า เพราะว่าความสำเร็จไม่ได้มาง่าย เมื่อคุณเผชิญกับอุปสรรค เผชิญกับช่วงเวลา หรือเผชิญกับเรื่องที่คุณไม่คาดคิด อย่ายอมแพ้ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น เมื่อคุณถูกหลอกให้ยอมแพ้ นั่นคือเวลาที่คุณต้องลุกขึ้น มุ่งมั่น และขยันทำต่อไป พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหก ข้อที่สาม กล่าวไว้ว่า จงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเยโฮวา และแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้ มีความเข้าใจผิดเรื่องการมอบสิ่งที่เราทำไว้กับพระเจ้าในหลายรูปแบบด้วยกัน บางคนมอบให้พระเจ้าแต่ปาก พวกเขาพูดว่าทำโครงการนี้เพื่อพระเจ้า แต่ในความเป็นจริงกำลังทำเพื่อตัวเอง บางคนก็มอบให้พระเจ้าเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์เพียงชั่วคราว ในยามที่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ แต่ก็มีบางคนที่มอบให้พระเจ้าเต็มที่ แต่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มานั่งสงสัยว่าทำไมไม่ประสบความสำเร็จ เราต้องรักษาความสมดุลไว้ให้ได้ เราต้องไว้วางใจพระเจ้า ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระองค์ และเราต้องทำงานราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรา เรื่องอะไรที่คุณพยายามทำอยู่ในขณะนี้ คุณมอบไว้กับพระเจ้าหรือยัง พระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้าข้อที่สิบกล่าวไว้ว่า มือของเจ้าจับทำการงานอะไร จงกระทำการนั้นด้วยเต็มกำลังของเจ้า เพราะว่าในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้น ไม่มีการงาน หรือแนวความคิด หรือความรู้ หรือสติปัญญา